เบ้นซ์ เรซซิ่ง เปิดใจความสัมพันธ์ แพท ณปภา หลังมีภาพน่ารักออกมา ล่าสุดเบนซ์ เรซซิ่ง อดีตสามีแพท ณปภา ได้ออกมาเปิดใจหลังจากได้รับอิสรภาพ รับประทานอาหารฝีมือแม่ ไข่เจียวกับผัดผัก เพราะเป็นเมนูที่กินมาตั้งแต่เด็กยังอร่อยเหมือนเดิม และนอกจากนี้ยังได้เปิดใจถึงความสัมพันธ์แพท ณปภาว่า ความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกตัดกันไม่ขาด แต่ในความสัมพันธ์เลยมาไกลมากแล้ว แต่ในเรื่องของพ่อแม่ลูก ยังไงก็ต้องเจอกัน เราก็ต้องมาดูแลลูกไปโรงเรียน อะไรแบบนี้ ต้องทำหน้าที่ในส่วนนี้อยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์มันเลยขั้นนั้นมาแล้ว